ต่อไปนะคะมาดูลักษณะรูปหน้านะคะ มาดูว่าลักษณะรูปหน้ามีอะไรบ้าง แล้วก็ภาษาเกาหลีพูดว่ายังไงนะคะ มาดู รูปหน้าอันแรกนะคะ ก็จะเป็น รูปหน้ารูปไข่นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รูปหน้ารูปไข่นะคะ ภาษาเกาหลีจะมีอยู่3คำนะคะ คำแรกนะคะก็คือเครานยอง เครานยอง แล้วก็คำที่สองก็คือ ทัลกยายอง ทัลกยายอง แล้วก็คำที่สามก็คือ ทาวอนยอง ทาวอนยอง สามคำนะคะก็จะแปลว่าใบหน้ารูปไข่นะคะ เราจะใช้คำไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครานยอง ทัลกยายอง หรือว่าทาวอนยอง ก็คือใบหน้ารูปไข่นั่นเอง แล้วก็นะคะใบหน้าอันที่สองนะคะก็จะเป็น ใบหน้ารูปสามเหลี่ยมนะคะ แต่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมหงายขึ้นข้างบนนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะก็คือ ซัมกาคยอง ซัมกาคยอง ก็คือใบหน้าสามเหลี่ยมนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ ใบหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะก็คือ ชองซากาคยอง ชองซากาคยอง ก็คือใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นใบหน้ารูปสามเหลี่ยมคว่ำนะคะ ใบหน้ารูปสามเหลี่ยมคว่ำหรือว่า ใบหน้ารูปตัว V นั่นเอง ภาษาเกาหลีนะคะก็คือ ยอกซัมกาคยอง ยอกซัมกาคยอง ก็คือใบหน้ารูปตัว V หรือว่าใบหน้ารูปสามเหลี่ยมคว่ำนั่นเอง ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ใบหน้ารูปเพชรหรือว่าใบหน้ารูปไดมอนด์หรือนะคะ จะเรียกว่าใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็ได้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ภาษาเกาหลีนะคะก็คือ มารึมโมฮยอง มารึมโมฮยอง หรือนะคะเราจะเรียกว่าทายามอนชื่อฮยอง ทายามอนชื่อฮยอง ก็คือใบหน้ารูปเพชรหรือว่าใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเอง ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบหน้า รูปต่อไปนะคะ ก็คือใบหน้ากลมนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบหน้ากลม ภาษาเกาหลีนะคะก็คือ 둥글형 둥글형 หรือนะคะเราจะเรียกว่าวอนยอง วอนยอง ก็คือ ใบหน้ากลมนั่นเอง อ่ะต่อไปนะคะ ใบหน้ารูปหัวใจนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เหมือนรูปหัวใจเลย ภาษาเกาหลีนะคะก็คือฮาชื่อยอง ฮาชื่อยองก็คือใบหน้ารูปหัวใจ แล้วก็ใบหน้าถัดไปนะคะ ก็จะเป็นใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่าใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ภาษาเกาหลีก็คือ ชิกซากาคยอง ชิกซากาคยอง ก็คือใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่าใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อีก รูปหนึ่งนะคะก็จะเป็น ใบหน้า รูปร่างยาวรี ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบหน้ารูปร่างยาวรี ภาษาเกาหลีนะคะก็คือ둥근 직사각형 둥근 직사각형 ก็คือใบหน้ารูปร่างยาวรีนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไปจำนะคะว่า ลักษณะ รูปหน้านะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ภาษาเกาหลีว่ายังไงนะคะ